เดี๋ยวก่อนที่จะไปออกกำลังกายนะครับ เราจะมา slow life กันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไป active หน้าผมไหวปะวะ
ไหว
ตรงนี้เป็นจุดหมุน เพราะฉะนั้นตรงนี้รับแรงกระแทก เราต้องลงไปอย่างนี้ โอ้ย นี่ ห้า ดี นี่โดรนแบกไปโมโกจูด้วย เจ้าที่บอกบินไม่ได้น้องบินไม่ได้เพราะข้างบนลมแรงมาก พี่โดรนเดี๋ยวนี้มันรุ่นใหม่พี่รู้ว่าเอ๊ไปถึงปุ๊บ แขนหดแบบหนาวลมแรงแบบโอ้ ไปออกกำลังกายกันเถอะ เฮ้ย มันคืออะไร สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆชาว Bookmark นะครับผมก็มีหลายคนบอกมาว่าแบบอยากเห็นพี่หมากว่าเฮ้ยก่อนออกไปทำงาน ก่อนที่ผมจะออกไปทำทุกๆอย่างนะครับ ผมจะทำอะไรก่อน ซึ่งตอนนี้เช้ามากเลยดูจากเสียง แล้วก็ตอนนี้ต้องชงกาแฟก่อนครับ หิวกาแฟมากๆเลย แก้วโปรด หลายคนเคยเห็นแล้วนะฮะ แก้วโปรดของผมครับ เป็นแก้วที่เป็นเอกลักษณ์มากเลยอะดูที่จับมันดิ แล้วก็สีแล้วก็ด้วยอะไร จริงๆอะเคยคิดว่าจะเก็บสะสมแก้วกาแฟด้วยซ้ำคิดไปคิดมาก็เดี๋ยวเดี๋ยวมันเต็มบ้านก็เลยพอก่อน <laughs> เนี้ยเป็นแก้วโปรดซึ่งซึ่งซึ่งต้องใช้ทุกเช้าจริงๆ อันนี้ซึ่งเดี๋ยวก่อนที่จะไปออกกำลังกายนะครับ เราจะมาเขาเรียกว่า slow life กันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไป active หน้าผมไหวปะวะ
ไหว
ทุกเช้าทุกครั้งนะครับ ทุกเช้าทุกครั้งก็จะทำแบบนี้นี่พี่อยากกินปะ
พี่กินมาแล้วค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ปกติออกกำลังกาย สิบโมงนะ อ่านบทอ่านหนังสือเรียบร้อยแล้ว แล้วมันก็ถึงเวลาที่จะต้องขยับแล้วอะไรเงี้ย ก็ออกแบบชั่วโมงหนึ่งคนเรามันมันอยู่เฉยๆไม่ได้ ผมว่าร่างกายของเรามันถูกสอนให้แบบต้องขยับ ขยับไม่ต้องเหงื่อออกก็ได้แบบขยับขยับขยับ แบบ ไม่ต้องคิดเริ่มเลยขยับเลย อย่างเงี้ย
เหมือนแม่หนูเลย
ใช่ นั่นคือการออกกำลังกายไง ขอให้ได้ขยับเถอะ ผมตั้งไว้แบบ สี่ ครั้ง ห้า ครั้งต่อสัปดาห์นะ ทำให้ได้ แล้วที่เหลือก็หยุด อย่าหยุดเกิน สาม วันไม่งั้นมันจะขี้เกียจ เคล็ดลับไม่ใช่จากผมนะ หลายๆคนบอกว่าแบบ เฮ้ย อย่าหยุดเกิน สาม วัน ไม่งั้นร่างกายมันจะขี้เกียจแล้วคุณจะแบบขี้เกียจลุกมาขยับเริ่มใหม่ มันคือการเริ่มใหม่อะถ้าพักไว้ สาม วันอะโอเค Coffee ไปดูมุมกินกาแฟของผมกัน
It's gonna be alright.
ตัดกลับมานะครับนี่ก็คือมุมโปรดของผมนั่นเอง ซึ่งจริงๆแล้ววันนี้สายแล้วนะครับ คืออากาศจะดีมากแล้วก็พระอาทิตย์เขาจะขึ้นตรงนี้ ก็จะมีแสงแบบล่ำไล่มาทางนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้พระอาทิตย์อยู่นู่นแล้ว เมื่อคืนอ่ะมีเพื่อนมาหาเว้ย แล้วแม่งพูดคำคมอะไรก็ไม่รู้เราก็เลยจดไว้ คือเราต้องเจอคนเยอะ เราเจอสถานการณ์เยอะ เราเจอเรื่องราวเยอะในทั้งเรื่องจริงแล้วก็เรื่องละครเนี่ยใช้สมอง memory มันเยอะมาก เราก็เลยต้องบันทึกไว้ตลอด เออ เมื่อคืนเนี่ยจดอะไรอ่านแล้วก็ไม่ออกดูดิ ผู้กำกับจะเป็นคนบอกว่าให้ทำอะไร หลังจากนั้น นักแสดงทำความเข้าใจแล้วเสนอออกมาว่าจะทำอย่างไร คำนี้ได้มาจากเพื่อนสนิทเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยให้มันมาหามากินข้าวกันหน่อยอะไรเงี้ยหลังจากปีใหม่แล้วมันก็พูดคำนี้ออกมาโอ้ว้าว ทุกคนครับที่เห็นที่แขนที่เป็นรอยแผลเนี่ยไม่ต้องสงสัยเลยนะเพิ่งกลับมาจากโมโกจูนะยังมีร่องรอยนะแล้วก็ทะเลนะฮะโดนลิ้นทะเลกัดนะครับผม เต็มไปหมดเลยก็รอให้มันหายไปแล้วกันนะครับทุกคน
It's gonna be okay. It's gonna be alright. I feel it in my heart. It's gonna be alright.
เมื่อก่อนก็งงเลยเนาะว่าแบบเฮ้ยพ่อกินกาแฟอะไรแบบขมขนาดนั้นเฮ้ยพ่อกินอะไรกาแฟอะไรบ่อยขนาดนั้นพอโตมาเอาเก็ตละ เข้าใจละมันช่วยเริ่มต้นวันให้แบบ เนี่ยตอนนอนแล้วก็ตอนตื่นมาก็ยังงัวเงียงัวเงียพอจิบเข้าไป เนี่ย <laughs> อ่า ลวก ใครมีวิธีทำให้กาแฟหายร้อนเร็วไหมครับ ไม่ได้เลยมันจาง เออน่าจะผลิตแก้วนะเออเดี๋ยวผลิตแก้วละแก้วที่แบบทำให้กาแฟเย็นเร็วขึ้น แล้วคนอยากกินกาแฟร้อนทำไง <laughs> ขนาดนี้เป็นคนออกกำลังกายนะแล้วโมโกจูอ่ะเห็นคลิปแล้วใช่ไหมมันขนาดนั้นเลยอ่ะโอ้ อ๋อรู้แล้วเป็นเพราะว่าไอ้โรคที่ผมเคยเจ็บนิ้วเท้านิ้วโป้งเงี้ยเราเล่นกีฬาเข้าท่ายูโดอ่ะคือมันต้องหมุนใช่ไหมเนี่ยหนึ่ง หนึ่งตรงนี้เป็นจุดหมุนเพราะฉะนั้นตรงนี้รับแรงกระแทกเราเลยเจ็บตรงนี้พอเสร็จปุ๊บหมุนอย่างนี้เสร็จปุ๊บเราต้องลงไปอย่างนี้ เพื่อทุ่มแล้วที่เจ็บอ่ะคือเจ็บตรงนี้เออหรือว่ามันเป็นการซ้อมเราเราหรือเปล่าแต่ไม่ได้โทษกีฬานะเราเข้าใจแต่ว่าเป็น effect effect จากการใช้กล้ามเนื้อดูแลตัวเองไม่พอรักษาแบบผิดวิธีอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กวิทยาศาสตร์การกีฬาตอนนี้เข้ามาช่วยได้เยอะอาหารการกินเข้ามา support ได้เยอะเพราะฉะนั้นวิตามินต้องเข้าแล้วล่ะ <laughs> นี่นะครับประวัติของเครื่องนี้ได้มายังไงต้องขอบคุณพี่แต้วนะครับพี่แต้วณัฐพรนะครับที่แนะนำผมเพราะว่าปกติเราจะเป็นคนแบกบทไงบทก็มีแบบเป็นปึกเป็นปึกขนาดนี้แล้วก็หิ้วกับใส่กระเป๋าไปถูกปะเออวันหนึ่งไปเจอแต้วนะครับแต้วทำอะไรอ่ะนี่มันคืออะไร แต้วเป็นคนแนะนำว่าเฮ้ยทำอย่างนี้สิไปซื้อมาไม่ต้องพกไปเป็นแผ่นเป็นแผ่นเป็นเล่มเป็นคนสอนว่าให้ผมใช้ยังไงสอนตั้งแต่แบบเอามาจากอีเมลดึงลงมาโหลดแอปนี้นะดึงลงมาแล้วคุณสามารถเขียนสามารถเฮ้ยเฮ้ยใช่ว่ะแต้ว <laughs> ขอบคุณมากแต้ว แล้วหลังจากนั้นผมก็แนะนำให้ทุกคนใช้หมดเลยให้น้องคิมใช้น้องก็แบบเฮ้ยทำไมทำไมเพิ่งมี <laughs> ทำไมอยู่ไหนมาเฮ้ยมันดีอ่ะมันคือแบบมันเขียนได้ก็จะเป็นบทละครล่าสุดนะครับตอนนี้ก็กำลังอ่านใต้เงาตะวันนะครับนี่แต่ละตอนแต่ละตอนเราก็จะแบบเขียนไว้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นตัวละครมีความรู้สึกยังไงเหตุการณ์มันเจออะไรบ้างอะไรเงี้ยก็รอติดตามดูด้วยนะครับใต้เงาตะวันครับภายในปีนี้ปีหน้า <laughs> เดี๋ยวนี้ผมเป็นอะไรไม่รู้ผมใช้ ห้า ดี ถ่ายไม่สวยแล้วอะแปลกมากเลยพยายามแบกไปทุกที่อะแบกไปโมโกจูด้วยนี่ ห้า ดี นี่นี่ ห้า ดี นี่นี่โดรนเอาไปเพื่อ โอ้ยถ่ายไม่ได้โดรนบินไม่ได้เจ้าที่บอกบินไม่ได้น้องบินไม่ได้แล้วข้างบนลมแรงมากพี่โดรนเดี๋ยวนี้มันรุ่นใหม่พี่รู้ป่ะเอ๊ ไปถึงปุ๊บ แขนหดแบบหนาวลมแรงแบบโอ้สรุปโดรนอ่ะได้ใช้ตรงน้ำตกแค่นั้นเลย GoPro ก็พัง GoPro ตอนถึงน้ำตกอ่ะถ่ายอยู่ไปถึงเหนื่อยมากนี่ครับเรามาถึงน้ำตกแล้วนะครับตอนนี้ก็ห้าโมงแล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับไปเลยสักพักมือไม่มีแรงร่วงแตก เออแบบหมดแรงอ่ะหมดแรงแล้วก็แบบ GoPro แตกคลิปนั้นก็ไม่ได้พอตกปุ๊บมันก็ปุ๊บเลย ไป ไปออกกำลังกายกันเถอะ ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะต้องออกกำลังกายแล้วล่ะเราก็เมาส์กันมาเยอะแล้วผมจะมาสอนว่าไม่ใช่สอนหรอกผมจริงๆผมก็ไม่ได้เก่งเรื่องออกกำลังกายเท่าไหร่นะไม่ใช่เทรนเนอร์ไม่ได้เรียนวิทยาศาสตร์การกีฬามาแต่ว่าก็จะมีห้าท่าง่ายๆสำหรับคนที่เริ่มออกกำลังกายแล้วกันที่ผมทำอ่ะเรื่อยๆอ่ะท่าแรกอ่ะผมจะเอาให้ heart rate มันเต้นเพราะฉะนั้นท่านี้เรียกว่าท่า burpee แล้วกัน burpee เริ่มจากการยืนนะครับลงไปมือเท้าแล้วก็ดีดตัวถ้าใคร advance หน่อยก็จะ วิดพื้นหนึ่งทีดีดกลับมากระโดดอย่างนี้เป็นท่าที่ได้ full body จริงๆท่านี้คือแบบได้ทั้งหน้าอกได้ทั้งแขนได้ทั้งขาท้องก็ทำต่อเนื่องโอเคท่าแรกครับ burpee ครับ
Beg, please get on your knees. Came from the jungle, up in the trees. I got a few tricks up in the sleeve. One wrong move, I'ma let out the let out the let out the big shoes, check out the crease. Flow like I'm Bigfoot, step on the beat. Make a man's run, tell me step out the cleats when the whole place
ท่านี้นะครับบอกแล้วมันจะได้ full body ท่านี้เป็นท่าแรกที่ทำให้หัวใจเต้นเร็ว จริงๆแล้วอ่ะเราควรทำให้ได้แบบเซตละห้าท่าเพราะนี้ท่าที่หนึ่ง ท่าที่สองจริงๆมันมีเยอะมากเลยเยอะมากแต่ว่าเราจะไม่ใช้อุปกรณ์แล้วกันเพื่อที่ทำตามได้เนาะก็ซิทอัพง่ายๆเป็นการซิทอัพง่ายๆแต่ว่าพอพอทุกคนออกกำลังกายมาถึงจุดจุดหนึ่งอะจะรู้ว่าคุณจะต้องโฟกัสอะไรเพราะฉะนั้นการซิทอัพง่ายๆก็คือคุณจะเล่นท้องคุณต้องโฟกัสที่ท้องแล้วก็ไม่ต้องทำเร็วการออกกำลังกายไม่ต้องทำเร็ว ทำให้มัน รู้สึกว่าเออตรงเนี้ย ได้ใช้จริงๆได้ใช้ เฮ้ย ห้าร้อย
ฮะ ห้าร้อยแล้วเหรอ
ห้าร้อยแล้วโอ้ อ๋อลืมบอกก่อนจะออกกำลังกายทั้งหมดทั้งสิ้นต้อง warm up ก่อน warm up ด้วยการขยับนู่นนี่หมุนแขนเหมือนหมุนหัวไหล่ นั่นแหละมันคือการ warm up นะครับหรือไม่ก็กระโดดตบอะไรอย่างเงี้ยอ่ะสองท่าละ สามวิดพื้นแล้วก็จะมีคนถามว่าเอาเข่าลงได้ไหมคะหรือว่ายังไงคะถูกต้องคะคือมันไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกอ่ะคุณไหวแค่ไหนคุณทำไปเถอะถูกไหมผู้หญิงอ่ะปกติส่วนใหญ่ก็จะเอาเข่าลงเพราะว่าเขาไม่ต้องเน้นตรงส่วนบนมากแต่ถ้าผู้ชาย ก็เอาเข่าขึ้นปั๊มไปบางคน advance ทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้ อ่ะ
ห้าร้อย
ห้าร้อย ขาไหม squat แล้วกันหนึ่งนาทีหันหลังชนกำแพงเลย ปึ้งให้ขารับน้ำหนักเก้าสิบองศาตรงนี้จับเวลาหนึ่งนาทีสั่นแล้วตอนนี้
เหลืออีกหนึ่งค่ะ
เหลืออีกหนึ่งท่าเอาอะไรดี
ฟูลบอดี้แล้วแขนเหรอ
แขนเหรอผู้หญิงอ่ะส่วนใหญ่จะมีกังวลเรื่องที่ตรงนี้มันไม่กระชับถูกปะเป็นท่าที่แบบง่ายมากๆก็คือเอาข้อศอกเนี่ยพยายามตั้งชันให้ได้มากที่สุดแล้วก็ยกแขนขึ้น
อ่ะ
แค่นี้ แค่นี้ แค่นี้เองเพื่อที่ให้ตรงนี้มันขยับกระชับขึ้นแต่ถ้าผู้ชายที่แบบจะสร้างกล้ามเนื้อหน่อยก็ต้องมีน้ำหนักเหมือนอย่างเงี้ย ยก บอกแล้วนะครับว่าไม่ต้องทำเร็วทำช้าๆขยับไปเรื่อยๆให้เวลากับเขาให้เวลากับตัวเราให้มากที่สุด
Came from the jungle, up in the trees. I got a few tricks up in the sleeve. One wrong move, I'ma let out the let out the
ผู้หญิงไม่ต้องมีน้ำหนักก็ได้เหรอ
ไม่ต้องไม่ต้องมีน้ำหนักหรือว่าถ้าจะเอาน้ำหนักก็
เบา
เบาๆเลยแบบกดน้ำอย่างเงี้ย ยก
ๆอ่า
ยกไปเถอะ จะบอกว่าการออกกำลังกายเนี่ยฮึบนึงเหอะเอาตัวออกมาพาตัวเองออกมาให้อยู่ในสถานที่ที่มันขยับได้คุณจะแตะสลับกระโดดตบต่อยลมเตะนู่นนี่คือการออกกำลังกายทั้งนั้นไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรก็ได้ขอแค่มีความอยากที่จะเห็นตัวเองสุขภาพดีนั่นแหละ ออกกำลังกายครับ สำหรับใครที่ดูอยู่แล้วก็อยากทำตามอยากคิดที่จะเริ่มออกกำลังกายนะครับลองทำตามดูนะครับก็ไม่จำเป็นจะต้องสามเซตหรือยังไงก็ได้เอาที่คุณไหวก่อนร่างกายของคุณเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปสนคนอื่นครับผมขยับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ครับทุกๆท่านอยากเห็นผมแนะนำในท่าอื่นๆนะครับก็ลองแชร์กันมาแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะอัพเป็นคลิปเรื่อยๆให้ดูแล้วกันว่าแบบมีท่าอะไรบ้างที่ผมออกประจำมีท่าอะไรบ้างที่แนะนำอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เทรนเนอร์นะแต่ก็พอมีความรู้นะนิดนึง <laughs> โอเคสำหรับวันนี้นะครับก็อย่างน้อยน่าจะเป็นเขาเรียกว่าแรงจูงใจหรือแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนได้ออกมาขยับร่างกายนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเตือนด้วยนะครับฝากด้วยนะครับรายการ Bookmark และ Landmark ครับ